สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับสู่ช่อง I Love Checkin by แม่ริมนะคะ วันนี้นะคะแม่ริมจะขอนำเสนอสถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะเขามีชื่อเสียงมาช้านานแล้วนะคะ นั่นก็คือปางไฮคอฟฟี่นะคะ อยู่ที่บ้านเทพเสด็จนะคะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ร่มรื่นนะคะ เป็นสถานที่ติดธรรมชาติมากอยู่ในหุบเขานะคะ เป็นสิ่งที่ร้านกาแฟเขามีชื่อเสียงมากนะคะ ร้านอาหารนะคะ ที่สามารถที่จะมาแวะรับประทานอาหารหรือว่าสั่งกาแฟดื่มได้นะคะ ซึ่งเขาจะมีติดวิวลำธาร นั่นหมายความว่าเดินลงไปจากที่ที่ร้านกาแฟนะคะ ซึ่งบริเวณอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีลำธารน้ำไหลนะคะ ซึ่งเป็นลำธารแอ่งใหญ่นะคะ ที่ไหลตลอดเวลาเลยนะคะ จะได้ยินเสียงน้ำลำธารนะคะ และจะมีช่วงน้ำที่เยอะก็คือในช่วงหน้าฝนนะคะแล้วที่แม่ริมได้มีโอกาสได้ไปกับเฮียนะคะ เราก็ได้สั่งกาแฟนะคะ ซึ่งเขาได้บอกว่าร้านกาแฟของเขาเนี่ยเป็นร้านกาแฟที่ปลูกเมล็ดกาแฟอาราบิก้าเองนะคะ แล้วก็ผ่านการขบวนการผลิตของเขาเองนะคะ แล้วก็นำมาเสิร์ฟให้กับลูกค้านะคะ ขายเป็นกาแฟสดที่นี่นะคะ ได้ลองดูแล้วก็รสชาติก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ลองไปแวะชิมแวะลองกันนะคะ อันนี้นะคะสถานที่เขาอยู่ใกล้กับแม่กำปองเลยนะคะ ก็สามารถที่จะขับแยกออกมาจากแม่กำปองมาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ อันนี้แม่ริมขอบอกเลยนะคะว่าสถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่มีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะ สดชื่นนะคะ อบโอโซนแบบสูดโอโซนได้เต็มที่เลยนะคะ อยากจะบอกว่าสามารถที่จะเอาตัวเองอ่ะไปแช่ในน้ำริมธารได้เลยนะคะ ซึ่งน้ำของเขาเนี่ยก็สะอาดไหลไหลตลอดนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ เขาก็จะมีโฮมสเตย์ให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการที่จะพักนะคะ อันนี้เขาก็มีบริการไว้ให้นะคะ เป็นบ้านพัก แล้วก็มีจุดที่ว่าเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ แม่ริมก็นำคลิปดีๆมาฝากนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะได้ไปแถวเทพเสด็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกที่หนึ่งนะคะ ที่จะให้ไปดื่มกาแฟรับประทานอาหาร หรือสามารถที่จะเช็คอินที่โฮมสเตย์ได้เช่นกันนะคะ ก็ขอนำคลิปดีๆมาฝากอีกนะคะ และแม่ริมก็ขอบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ติดดาวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย